ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้หมวยก็จะมารีวิวนะคะ สินค้าที่หมวยนัดคุณลูกค้าว่าเดี๋ยวเปิดสงกรานต์จะหมวยจะไปส่งนะคะ อันนี้ พร้อมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอสงกรานต์เปิดปุ๊บหมวยก็จะส่งทันทีนะคะ ค่ะ อันนี้มันอาจจะมืดงานมันก็เลยดูทึบๆไปนะคะ นะคะ เดี๋ยวหมวย อันนี้จะเป็นด้ามจอบนะคะ 1.2 นะคะ อันนี้อันข้างในก็คือจะยาวนะคะด้ามจอบเมตร 5อันนี้คุณลูกค้าเขา สั่งผลิตเดี๋ยวหมวยจะต้องมีการ ติด ประทับแบรนด์ของลูกค้าเพิ่งมีแบรนด์ของตัวเองเอามาให้ทางโรงงานหมวยติดให้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวหมวยก็ต้องทำการติดแบรนด์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นแบรนด์ของลูกค้าไปอะไรประมาณนั้น นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ด้ามมิเตอร์นะคะค่ะพร้อมส่งค่ะ นะคะ โอเคค่ะถ้าใครสนใจด้ามจอบด้ามเสียมโรงงานนะคะโรงงานหมวยผลิตเองนะคะก็ติดต่อหมวยได้นะคะเบอร์โทร 0982817925 นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ